สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันบายจันนะคะ วันนี้จันพาทุกคนมาทำพะแนงหมูค่ะ ส่วนผสมพริกแกงก็มีพริกแห้ง มีข่า มีตะไคร้ มีรากผักชี กระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปินะคะ อันนี้จันตำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันนะคะ วันนี้นอกจากจันจะพาทุกคนมาทำกับข้าวแล้วจันยังพาทุกคนไปดูฟุตบอลด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปเชียร์ฟุตบอลกันค่ะ อันนี้เริ่มจากการหั่นหมูนะคะ อันนี้เป็นหมูสันคอนะคะ เพราะว่ามันจะนุ่มแล้วก็มีไขมันติดอยู่ ส่วนตัวชอบค่ะ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ อันนี้จันใช้พริกสดสดจริงๆค่ะ เป็นพริกจากหน้าระเบียงบ้านจันเองค่ะ ดกมากเลยค่ะปีนี้ อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ แล้วจะมีอีก2ต้นเล็กๆ รอให้มันแดงหมดก่อนค่ะ แล้วจันจะเก็บ แล้วก็แช่ฟรีซไว้กินในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าพริกที่นี่แพงมากค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเด็ดใบมะกรูด เอาก้านตรงกลางออกกันนะคะ เวลาหั่นจะได้หั่นง่ายๆ กินก็ง่ายด้วยค่ะ มันไม่แข็งนะคะ แล้วก็เด็ดก้านตรงกลางออกให้หมดก่อนเลยค่ะ แล้วก็นี่พริกสดสดสดจริงๆ สดจากต้นสดจากระเบียงบ้านเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นใบมะกรูดแล้วก็พริกสดนะคะ หั่นเป็นชิ้นยาวๆฝอยๆเลยค่ะ พริกที่จันหั่นเสร็จจันเอามาล้างน้ำออก ล้างเอาเม็ดออกนะคะ แต่ถ้าใครจะหั่นแล้วก็ขูดเอาเม็ดออกตั้งแต่แรกเลยก็ได้ค่ะ แต่จันทำแบบนี้มันก็ง่ายดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเคี่ยวกะทิกันเลยค่ะ เราต้องใช้ไฟกลางๆนะคะ เคี่ยวกะทิต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิจะแตกมันนะคะทุกคน อันนี้พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงเคี่ยวไฟอ่อนๆต่อไปเหมือนกันค่ะ เคี่ยวไปให้พริกแกงหอมๆเลยนะคะ ให้กะทิแตกมันยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เนี่ยค่ะกะทิตอนนี้กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยค่ะ ผัดเนื้อหมูลงไปต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันนะคะ ใส่ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนค่ะ แล้วน้ำปลาประมาณ 2-3 ช้อน แล้วก็ชิมดูตามรสชาติที่ทุกคนชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำกะทิลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้แกงเดือดต่อไปอีกสักพักนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมมะเขือพวงลงไปเลยค่ะ ปล่อยให้แกงเดือดต่อไปสักพักนะคะ รอดูหมูแล้วก็มะเขือสุกดี แค่นี้เราก็ถือว่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็พริกสดหั่นฝอยลงไปเลยค่ะทุกคน และขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นถั่วลิสงคั่วบดค่ะทุกคน ยังไงจันก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ จันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จันด้วยนะคะ เพื่อให้จันได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ และเราก็ได้แกงพะแนง เนื้อหมูนุ่มๆ อร่อยๆ ไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือใครจะทานกับขนมจีนหรือเส้นอะไรก็อร่อยทั้งนั้นนะคะทุกคน และสุดท้ายนี้เป็นเค้กชีสเค้กนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ เขาสั่งเนื่องในวันเกิดค่ะ แล้วจันก็เลยถือโอกาสทำแล้วก็ไปส่งพี่เขาด้วยค่ะ ขอบคุณพี่สาวคนสวยที่ช่วยอุดหนุนเค้กน้องนะคะ ส่งมอบเค้กสวยๆ ให้คนสวยๆ ถึงมือละค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ พี่สาวคนงาม และจันขอส่งท้ายด้วยการแข่งขันฟุตบอลที่นี่นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
Du bist keine Schöne, vor Arbeit ganz braun. Liebst dich so Bist eine ehrliche Braut, leider total verbaut. Aber gerade das macht dich aus. Du hast einen Pulsschlag aus Stahl. Wer den Laut in der Nacht Bist einfach zu bescheiden. Mein Bruder. Du Blume.